ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย ชีวิต ในการทำมาหากิน ในการประกอบอาชีพ ก็ยากพอสมควร ต้องดิ้นรน ต้องขยัน ต้องต่อสู้ ขยันทำมาหากิน เก็บเงินเก็บทองเพื่อเลี้ยงดูตัวเองว่าตัวเองนั้น ไม่ลำบาก ไม่อับอายเขา แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวโดยตลอด เก็บเงินจนสามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างได้ หลังจากนั้นก็ ช่วยงานการพระศาสนา มัทุรวาท สอนให้คนอยู่ในบุญ สอนให้คนดูแล เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวให้ดีที่สุด อย่าให้ครอบครัวนั้น อึดอัดและไม่สบายใจเป็นทุกข์ใจ อยู่กันด้วยความผาสุกเข้าใจอยู่อย่างเข้าใจ เราก็ต้องอยู่ด้วยธรรมอยู่ในธรรม อยู่ในความสงบอยู่ในความร่มเย็น สำคัญที่สุด ทุกคนถูกหล่อหลอม ด้วยความสะอาด ก่อนจะมีความสะอาด ต้องสะอาดใจก่อน นั่งสมาธิอยู่เสมอเสมอ ทำอะไรก็ กลัวบาป ทำบุญทำใจให้ใส เป็นหลัก เป็นหลัก พระพุทธศาสนา เป็นหลัก ที่มัทุรวาทใช้สอน ปใส เกษมสุขพมรสถิใช้หล่อหลอม บุคคลในองค์กร นั่นก็คือว่าหนึ่งต้อง สะอาดนะ ใจต้องใสสวดมนต์ประจำ ให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนาเสมอ ยิ่งไปกว่านั้น เครื่องมือเครื่องใช้ของต่างๆนั้น ยึด ความสะอาดเป็นหลัก ทุกอย่าง ยึด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย นอกจากความเป็นระเบียบแล้ว ยึดความมีวินัยนะ ทำอะไรทุกอย่างต้องเรียบร้อย แล้วก็ต้องสุภาพ เป็นคนต้องสุภาพ อย่าก้าวร้าว อย่าสมเลเทเมาสุภาพ พูดด้วยดี พูดแล้วก่อให้เกิดความดีก่อให้เกิดความผาสุกทั้งแก่ตนและคนอื่น จึงเป็นที่มาของมธุรวาท ทุกคนในมธุรวาทเป็นอย่างนี้ ดูเรียบร้อย ดูดีงาม อยู่ในบุญอย่างสม่ำเสมอ หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือว่า ทุกคนนั้น สามารถทำบุญได้ อย่างน้อย วันละบาท เดือนก็สามสิบบาท บางคนวันละยี่สิบบาท เดือนก็หกร้อย ดูธรรมดาแล้วเป็นเงินไม่ไม่มาก แต่รวมเป็นเดือนแล้วโอ้มากพอสมควร แต่บุญเป็นฐานชีวิต ไม่มีบุญไม่ได้ ต้องมีบุญของชีวิต และจะบุญนั้นจะทำจะนำพา ให้เราอยู่ในสิ่งที่ดีๆเสมอ อยู่ในสิ่งที่งาม อยู่ที่ในสิ่งที่ ไม่หมิ่นเม ต่อความเป็นทุกข์ ไม่หมิ่นเม ต่อความหายนะ ขออนุโมทนาสาธุการ มธุรวาท โดยการนำของป้าใส เกษมสุข ภมรสถิต ขอให้มธุรวาททุกคน สบายใจ ผาสุขใจเดินถูกแล้ว ตัวเองไม่มีทุกข์และไม่ทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ เย็นเป็นสุขอยู่ในบุญอย่างสม่ำเสมอ ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีที